สวัสดีครับท่านผู้ชมที่มาชมช่อง NADET CENTER นะครับ วันนี้เรานำปั๊มขนาด 1 นิ้วนะครับ เอามาแก้ปัญหาบ่อที่ไม่มี submerse ลงได้นะครับ อย่างเช่นบ่อ 2 นิ้วบ่อ 3 นิ้วอย่างเงี้ยที่ไม่มี submerse ลงดูดน้ำได้นะครับ เราก็ใช้ ปั๊มหอยโข่งนะครับ แบบ 1 แผงนะครับ เนี่ยครับก็ได้น้ำ1 นิ้วนะครับ เต็มท่อนะครับ ได้น้ำ1 นิ้วนะครับ นะครับ1 แผงจบครับ1 นิ้ว ระดับน้ำผิวดินอยู่ที่ 4 เมตร บ่อนี้เจาะลึก 40 เมตรนะครับ แต่ว่าช่วง ที่เราหา submerse เล็กๆมาลงไม่ได้เดี๋ยวใช้ปั๊มหอยโข่งดูดไปก่อนนะครับ ก็พอได้น้ำนะครับสำหรับการใช้น้ำที่ไม่มากมายอะไรนะครับ นี่เป็นบ่อ 3 นิ้วนะครับ บ่อ 3 นิ้วนะครับ ใช้ปั๊มหอยโข่ง1 แผงนะครับ ปั๊ม 250 วัตต์นะครับ ส่วนแผงก็ 380 วัตต์ครับ แบบ โมโนก็ได้ครับ แบบโพลีก็ได้ครับ 250 วัตต์ขึ้นทำงานได้ครับ เดี๋ยวตอนติดตั้งจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ
แต่แดดมามัน